สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วครับเนาะคลิปนี้เราจะมาพูดในรูปแบบของกระทรวงอ่า ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมครับผมเนาะเรามาดูในรูปแบบของมนุษย์ครับผมเนาะมนุษย์มนานี่แหละครับผมเนาะคนเป็นมนุษย์มนุษย์เป็นคนคนหมายความว่ายังไงมนุษย์หมายความว่ายังไงและก็รูปแบบของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมครับเนาะจำแนกแจกแยะออกแยกแยะออกมายังไงครับเนาะมันจะเป็นอะไรบ้างครับผมเนาะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่อ่าสมัยก่อนและก็สมัยเดี๋ยวนี้ มนุษย์หมายความว่ายังไง คนหมายความว่ายังไง มันแตกต่างกันยังไงครับเนาะ คนคืออะไรครับเนาะ คนคือรูปแบบของคนที่ยังไม่มีศักยภาพในรูปของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเรือรูปแบบของการจิตใจมันอยู่พื้น เอ่อเรียกว่าพื้นฐาน พื้นฐานครับเนาะเขาก็เรียกว่าคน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 ประมาณนี้พื้นฐานครับเนาะ อ่า พื้นฐานในรูปแบบของพื้นฐานในรูปแบบของที่เอ่อยังไม่ได้อยากได้อยากดีอยากเย็นเด่นอยากจะทำอยากจะเห็นอะไรสิ่งต่างๆ ที่แปลกแยกแยกออกไปในรูปแบบนี้เขาเรียกว่าคนครับเนาะ ที่ยังไม่เกิดก็คือกำเนิดขึ้นมาจากกายกายจากกายและภายในแล้วก็จิตใจครับเนาะจิตใจก็ยังไม่ได้ยกระดับในเรื่องของความอยากอ่าก็เรียกว่าอยากอ่าทำอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของเปลี่ยนแปลงอ่าความอ่ารักโลภโกรธหลงสิ่งต่างๆ ก็ยังไม่เยอะมากมายเท่าไหร่ครับเนาะและก็รูปแบบของสิ่งที่มันพัฒนาการเรียนรู้ก็อยู่พื้นฐานแค่พื้นฐานนั่นคือว่าคนครับเนาะแล้วมนุษย์มนุษย์ครับผมเนาะมนุษย์ก็ยกระดับขึ้นมาจากคนนิดๆหน่อยคำเรียกที่เป็นศัพท์ที่เขาเรียกว่ามนุษย์ มนุษย์ก็นี่ก็จะแปลงร่างขึ้นมาจากคนเป็นในรูปแบบของมนุษย์ครับผมเนาะแปลงร่างในรูปของกายจิตใจ แล้วก็รูปแบบของสติปัญญา แล้วก็รูปแบบความอยากรู้อยากเห็นอยากจะทำอยากจะทำซึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้อ่าให้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไปโน่นไปนี่ในรูปแบบของอ่าที่เราแปลงร่างขึ้นมาในรูปแบบข้างในในใจและภายในกายของเรา และก็รูปแบบของความคิดของเรา และก็สติปัญญาของเราและและรูปแบบของรักโลภโกรธหลงมีทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเยอะมากกว่าคนครับเนาะมนุษย์นี้ก็จะเขาเรียกว่าขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วมาดูอะไรต่อไปในรูปแบบของอมนุษย์ครับเนาะอมนุษย์ก็กำลังเกิดขึ้นมาในรูปแบบของที่มนุษย์แหละครับเนาะที่มนุษย์มันแปลงร่างขึ้นมา มีรักโลภโกรธหลงมาเอาไม่อยู่ในรูปแบบของเอามาอยู่อ่าเป็นอมนุษย์มาก มีอ่าสิ่งต่างๆ ในรูปแบบของรักโลภโกรธหลงมันมีเยอะแยะมากมายเข้าภายในจิตใจ และการควบคุมไม่อยู่นั่นคืออมนุษย์ สิ่งนั้นสิ่งนี้มันคืออะไรสิ่งนั้นสิ่งนี้คือรูปแบบสิ่งใดๆที่ให้กับ คนเราในรูปแบบของที่กำเนิดเกิดขึ้นมาในรูปของพื้นฐานยังไม่แล้วก็ reception ขึ้นมากลับขึ้นมาย้อนขึ้นมาเป็นคนเหมือนเดิมเหมือนเก่านะรูปแบบนี้เป็นมนุษย์ได้ก็เป็นในรูปแบบของคนรวมๆกันเป็นสามอย่างครับเนาะมนุษย์อมนุษย์แล้วก็มนุษย์ครับเนาะดังนั้นแล้วในรูปของที่จะกำเนิดกายใหม่ขึ้นมา หรือความคิดใหม่ๆขึ้นมาการที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆการแทรกซึมทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะอยู่ในรูปแบบของศาสนา อาจจะอยู่ในรูปแบบของจิตใจในรูปแบบของการศึกษาบรรจุไปในหลักสูตรหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของอยากจะให้เป็นต่อไปจะไปตีกรอบในรูปของสื่อออนไลน์จะตีกรอบในรูปแบบของอมนุษย์หรือมนุษย์หรือว่าคนอ่าดังนั้นแล้วในรูปแบบของออนไลน์นี่ก็สำคัญเนาะครับผมเนาะส่วนสำคัญมากสำหรับรูปแบบของศาสดา ครับผมศาสดาในออนไลน์จะเปลี่ยนแปลงในมนุษย์มนุษย์นี่เป็นอยู่ในร่างไหนบ้างครับเนาะมนุษย์นี่จะแทรกซึมเป็นคนหรืออมนุษย์หรือเป็นมนุษย์ครับผมเนาะดังนั้นแล้วเราก็ต้องมาศึกษาในรูปของเราถ้าเราไปอยู่ในรูปแบบของร่างมนุษย์อ่าร่างมนุษย์เราจะเป็นคนได้ไหมเราก็เป็นได้เราอยู่ในอมนุษย์ได้ไหมเราก็อยู่ได้ครับเนาะแต่ว่ารูปแบบที่เราจะทำให้มันถูกที่ถูกเวลาเราจะแปลงร่างในรูปแบบไหนบ้างการเปลี่ยนแปลงเราก็จะต้องจำกัดในรูปของจิตใจหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆเราเป็นไปได้ประมาณนี้อ่าดังนั้นแล้วในรูปแบบที่เรายังไม่ครบองค์ประกอบหรือว่าครบองค์ประกอบหรือว่าเราฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรหรือว่าไม่เป็นหลักสูตรหรือว่ารูปแบบของอ่าเป็นศาสดาหรือว่าเป็นอาจารย์หรือว่าเป็นอะไรหลายๆอย่างในรูปแบบของตำแหน่งก็คือกำเนิดเกิดขึ้นมาดังนั้นแล้วเราจะอยู่อ่าในรูปแบบของจัดอยู่ในดิวิชั่นไหนบ้างอ่ายังอยู่ในจ่าฝูงอ่าอยู่ในตารางจ่าฝูงเราจะจัดอยู่ในตารางอยู่ในจ่าฝูงอยู่ในชั้นชั้นกลางๆหรือว่าชั้นเขาเรียกว่าล้างท้าย ล้างท้ายเขาเรียกว่าล้างท้ายครับเนาะล้างท้ายคืออะไรล้างท้ายคือคนครับเนาะล้างท้ายคือคนอ่าส่วนในรูปแบบของคนที่อ่าขึ้นสูงเอ่อปานกลางนั้นเขาเรียกว่ามนุษย์ครับเนาะอ่าแต่ว่าจ่าฝูงนั้นจ่าฝูงนั้นก็เปลี่ยนร่างเป็นอมนุษย์ไปแล้วครับเนาะอมนุษย์คนที่เป็นนำหน้านำหน้าก่อนมีทุกสิ่งทุกอย่างรู้ก่อนมีทุกสิ่งทุกอย่างอันนั้นก็คือเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือว่ารูปสิ่งต่างๆที่เป็นกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นศาสดาดังนั้นแล้วเรารูปแบบที่เราจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของเป็นอมนุษย์นี่ถ้าควบคุมไม่ได้หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆมันก็มีกฎหมายกฎกติกาครับกฎเกมกฎเกมเนี่ยก็เพื่ออมนุษย์ครับมาจ่าฝูงครับผมในดิวิชั่นนี้ก็จัดมาในรูปแบบของตารางนี้ก็ดีพอสมควรครับเนาะรู้ว่ากลยุทธ์คนนั้นคนนี้หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่จะปักหมุดอยู่ในปักหมุดหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปอะไรยังไงในรูปแบบของอ่าสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆในรูปของอ่าโซเชียลมั่งในรูปแบบของสื่อวิทยุสื่อขึ้นต่างๆมั่งครับแล้วเข้ามาสมองหรือว่ารูปแบบของสายตาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของจัดอยู่ในรูปแบบของไอ้สร้างขึ้นมาในรูปแบบของจัดฉากครับผมเนาะจัดคอนเทนต์มั่งมามั่งก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของศักยภาพในรูปของจัดตารางไว้ครับเนาะอ่ะดังนั้นแล้วเรามาดูในรูปแบบนี้เลยครับเนาะมาดูแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเรามาดูประเทศไทยนะเนาะครับเนาะในรูปแบบของประเทศไทยจะมีศักยภาพอะไรบ้างในรูปของการเปลี่ยนแปลงในรูปของจัดตารางนี้มนุษย์ที่จะอ่าครอบครอง ครอบครองอยู่พื้นที่แต่ละพื้นที่อ่าแต่ว่ารูปแบบของอ่าเทวดาไม่มีหรอกครับเทวดาในประเทศไทยไม่มีอ่าเทวดาไม่มีชั้นฟ้าไม่มีดาวดึงส์ไม่มีหรอกครับเนาะมีแต่อมนุษย์กับรูปแบบมนุษย์แล้วก็รูปแบบคนๆครับเนาะดังนั้นแล้วอมนุษย์ที่จะครองในรูปของประเทศไทยที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนร่างเป็นมาเป็นร่างเปลี่ยนไปมามาแต่ว่ารูปแบบของจิตใจภายในจิตใจมันก็เป็นคนนี่แหละครับเนาะแต่ว่ารูปแบบของกำหนดคือกำหนดเกิดขึ้นมาแต่ว่ารูปแบบรู้ก่อนแล้วรูปแบบมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างจะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่ารูปแบบความดีความงามหรือว่ารูปแบบความชั่วอะไรยังไงนี่ก็เป็นในรูปแบบของกติกาครับเนาะดิวิชั่นที่เป็นจ่าฝูงนี่ก็น่ากลัวพอสมควรจ่าฝูงครับเนาะก็ก็เป็นเรื่องของอมนุษย์ครับเนาะก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับเนาะอ่าครึ่งๆกลางๆพอดีครับเนาะก็เลิกทาสเลิกไพ่ครับนะห้านาทีพอดีครับเนาะก็สวัสดีครับผมต่อสังเวียนวิญญาณก็ไปก่อนครับเนาะสวัสดีครับไปกันในคลิปหน้าครับผมเนาะ